โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มากับโหมดแรงใหญ่แบบ 1-4 นะครับและวันนี้ก็คือหลังจากที่แบบผมไม่ได้ทำคลิปแนวนี้มานานเราก็กลับมากันอีกครั้งกับการ solo vs squad นะครับนั่นก็คือการ 1-4 ในแรงใหญ่นะครับและวันนี้บอกเลยว่าเราจะเล่นแบบเปิดโหมดจริงจังเปิดบังไคเลยนะครับตอนนี้ก็คือข้างหลังอย่างที่เห็นได้ว่ามีตี้หนึ่งนะครับและที่ที่ผมเลือกโดดเนี่ยก็คืออย่างที่เห็นเลยนะครับจะเป็นที่ว่าอะไรวะเนี่ยชื่ออะไรว่าฟิวชั่นเนาะช่างมันเถอะแต่เท่าที่รู้คือเป็นวงสีฟ้านะครับเราก็จะเลือกโดดตรงนี้ชิวๆกันเลยนะครับและวันนี้นี่คือผมจะมาเหมือนกับว่าจะสอน 1-4 ด้วยในระดับหนึ่งก็ว่าได้นะครับตอนนี้ก็หาลงในบ้านที่มันริมๆก่อนนะครับเราจะได้แบบเลือกปืนอะไรได้สบายเพราะถ้าเกิดว่าเราโดดแบบกลางวงเลยเนี่ยเราตายแน่นอนนะครับเราต้องแบบพอมีปืนอะไรพอสู้ได้ก่อนนะเราถึงจะแบบค่อยไปใส่กับคนอื่นนะไม่งั้นคือถ้าไม่มีปืนดีๆพอเราอย่าไปใส่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะตายได้นะครับทีนี้ก็คือรู้สึกว่าข้างหน้าเนี่ยมีคนนะครับเราก็จะยังไม่ไปใส่นะครับเดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะว่าจะเอายังไงดีตอนนี้ก็คือได้ปืนโปรดอย่างสกามาแล้วนะครับแล้วก็มี UMP กระบอกหนึ่งเราก็ประมาณนี้ก็โอเคสำหรับผมนะทีนี้ก็คือคิดว่าเดี๋ยวขอดูกันก่อนนะตอนนี้คือเขาเริ่มยิงกันแล้วนะครับเราคิดว่าโอ้โหคือเราต้องวางแผนกันสักนิดนึงว่าจะเอายังไงดีอะทุกคนเดี๋ยวขอตามไปดูก่อนแป๊บนึงนะเตรียมของอะไรให้เรียบร้อยได้เวลาไปดูเราจะไปเช็คสถานการณ์กันก่อนว่าเป็นยังไงก็คือเขาเนี่ยยิงกันนัวมากเลยนะครับจังหวะนี้เฮ้ยข้างหน้ามีคนทุกคนเมื่อกี้เห็นเต็มๆเลยแต่รู้สึกว่ามันไม่เห็นผมนะครับเราก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอวิ่งมาในนี้ก่อนแป๊บนึง ทีนี้ก็คือหันหลังได้เวลาเตรียมตัวคือตอนนี้เขารู้แล้วว่าผมอยู่ตรงนี้นะครับเราจะลังเลไม่ได้แล้วเราต้องรีบฆ่าเขาทันทีนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันหลงจากทีมมาแล้วก็คือมาคนเดียวเราก็ฆ่ามันไปได้เลยครับนี่ยังสวยงามอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ทีนี้ก็คืออย่างที่เห็นได้เลยว่าผมเก็บไปดาวหนึ่งอย่างสวยงามแล้วนะครับทีนี้ก็คือเพื่อนของเขาเนี่ยน่าจะรู้ในอีกไม่นานแหละว่าตอนนี้เนี่ยคือผมแบบฆ่าไปแล้วเขาอาจจะมาลุมผมก็ได้และวิธีที่2ที่จะเกิดขึ้นก็คือเขาอาจจะหนีนะครับเพราะว่าแบบเขาอาจจะตายกันหมดและเหลือคนเดียวก็เป็นไปได้นะครับเขาก็เลยจะแบบตัดสินใจหนีก็เป็นไปได้นะทุกคนอันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะตัดสินใจยังไงนะถ้าเกิดว่าเป็นผมเนี่ยแล้วแบบต้นๆอย่างนี้ผมจะเลือกที่จะหนีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวแรงมันตกเยอะเลยนะทุกคนแต่ก็เอาเหอะเดี๋ยวจะมาดูกันนะเดี๋ยวขอหาดูกันก่อนนี่ทุกคนลายหนึ่งเราก็ยิงไปเลยเราก็ดาวครับผมนี่แหละคือตัวที่พยายามจะหนีและไอ้นี่ก็คือคนที่ล่าพวกมันนะครับผมนี่จังหวะนี้ก็ระวังทุกคนโอ้โห เฮ้ยใจเย็นใจเย็นคุณพี่คือรู้สึกว่าคนนี้นี่เชิงดีมากเลยเอาผมเกือบตายนะทุกคนจังหวะนี้คือมานี่สิคุณพี่ใจเย็นโอเคเดี๋ยวขอวิ่งม้วนหน้าจอจังหวะนี้วิ่งมาลูดนะครับเราก็ต้องตั้งไอวอลนะครับเพราะว่าเราห้ามประหยัดไอวอลนะทุกคนเดี๋ยวเราจะตายแบบไม่รู้ตัวได้จังหวะนี้วิ่งมาแล้วก็ยิงมันเรียบร้อยครับผมบอกเลยว่าคนนี้นี่คือเชิงหนามากเลยนะครับแล้วก็ เก่งอะทุกคนแต่ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับด้วยฝีมือของหัวหน้าแคนรีวายทุกคนจังหวะนี้ก็โอเคเลยเดี๋ยวขอดูของกันก่อนนะไอคนนี้เนี่ยคือคนที่ฆ่าไปตั้งหลายศพเลยนะครับบอกเลยว่าคนนี้นี่สุดยอดนะทุกคนทีนี้ก็เราจะมาดูนะว่ามีอะไรบ้างแถวนี้พอจะมีของอะไรให้เก็บไหมทุกคนจังหวะนี้ก็คือ ในเวลาแป๊บเดียวผมมี3 คิวแล้วนะครับในวงฟ้าที่นี่นะทุกคนบอกเลยว่าวันนี้จะแบบเล่น 1-4 อย่างตึงๆเลยนะครับผมนี่ทีนี้ก็วิ่งไปเลยอันนี้จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นการสอนเล่น solo vs squad นะครับก็คือการ 1-4 ในแรงค์ใหญ่นะครับผม ก็คือแบบเวลาเราเล่นเนี่ยอยากจะให้เราฝึกการเล่นแรงค์ใหญ่แบบ 1-4 เนี่ยก่อนที่เราจะมากดแรงค์ 1-4 ผมอยากจะแนะนำให้คนดูเนี่ยเล่นเป็นโหมดแบบไอ้โหมดที่ว่าโหมดทั่วไปอะทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราแบบเริ่มปุ๊บจู่ๆมาแรงค์ใหญ่เนี่ยมันอาจจะทำให้เราหัวร้อนได้นะครับเราก็แบบค่อยๆฝึกที่โหมดทั่วไปก่อนแล้วก็เลื่อนมาแรงค์ใหญ่นะทุกคนแต่ว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นคุณพี่จังหวะนี้คือโดนเปิดมาเกือบเข้าหัวนะทุกคนเข้าหัวนิดนึงด้วยแต่ดีที่ไม่โดนหัวเยอะไม่งั้นผมอาจจะแบบได้ไปคุยกับรากมะม่วงได้นะทุกคนจังหวะนี้คือว่าไงคุณหนูเฮ้ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนคนนี้นี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันคือเคลื่อนไหวค่อนข้างจะไวนะแต่ว่า ไอ้นี่ก็หลงทีมมาทุกคนคือมันหลงจากทีมมาแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนจังหวะนี้เดี๋ยวขอดักรอกันก่อนแป๊บนึงนะว่าเขาจะทำยังไงทีนี้คือผมรู้แล้วว่าเขาเป็นพวกที่แบบป๊อตนะครับคือไม่กล้าวิ่งมาใส่เราก็จะวิ่งมาใส่กับเขาเองเลยเฮ้ยแต่มันมีเคียวเราต้องระวังกันนิดนึงนะเพราะว่ามันอาจจะแบบโผล่มาแล้วเอาเคียวตีหัวผมได้นะทุกคนแต่ก็ช่างมันเถอะจังหวะนี้เรียบร้อยไปแล้วเราก็หันหลังไปซ้ำมันเลยทีนี้ก็สวยงามครับผมกับรายที่4ของเราเก็บเคียวของมัน เอาแล้วนะครับผมตอนนี้ก็คือเรามี4คิวในวงของวงฟ้าแล้วก็โดดปุ๊บเราก็คือได้ของที่แบบค่อนข้างจะโอเคและสกาของเราก็2ชิปแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบเราควรจะมีทั้งปืนไกลแล้วก็ปืนใกล้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยผมจะไม่ค่อยแนะนำให้คนดูเล่นปืนพวกแบบ UMP ในการ 1-4 เท่าไหร่นะครับเพราะมันจะเล่นยากกว่าปืนซองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราแบบเก่งและชำนาญแล้วเนี่ยเราก็มาเล่น UMP กันได้เลยครับผมเพราะมันจะแบบการยิงของ UMP เนี่ยมันต่างกับซองไงทุกคน UMP ต้องใช้เวลาในการลูดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลูกซองเนี่ยเราแบบเข้ามาอัดตัว2เม็ดก็จะแบบหนักแล้วนะครับผมทีนี้ก็โอเคเลยทีนี้ก็ได้เวลาเคลื่อนที่จากที่นึงแล้วนะครับผมเพราะเมื่อกี้ผมได้ดูแล้วว่าไม่มีคนแล้วสักคนเลยนะครับเราก็จะทำการไป location หรือสถานที่ต่อไปของเราเลยนะครับผมวันนี้ก็จะเป็น ขั้นต่อไปของเรานะครับผม เราก็จะมาแบบเดินดูเดินเก็บของอะไรไปด้วยชิลๆเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแถวนี้ไม่น่าจะมีตัวแต่ที่ต่อไปที่เราจะไปเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีตัวไหมแต่ผมจะแบบแนะนำว่าให้เราเนี่ยควรเล่นติดๆวงไว้หน่อยก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเรามาแบบ 1-4 ในแรงค์เนี่ยคือเพราะว่าการ 1-4 ในแรงค์มันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างจะยากในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราแบบทำจนชินแล้วเนี่ยเราก็จะแบบมีความเป็นนักแข่งในตัวขึ้นมาได้นะครับสำหรับผมนี่คือผมคิดว่าผมแบบระดับพอตัวนะทุกคน จังหวะนี้คือผมก็แบบไม่ได้ตึงอะไรขนาดนั้นเราก็ประสบการณ์เล่น Free Fire มาจะ3ปีแล้วอะนะทุกคนแล้วก็แบบจะแบบมาสอนตามประสบการณ์มาแจกแบบความรู้อะไรเท่าที่ผมรู้อะนะทุกคนอันนี้ก็สำหรับคนที่แบบเข้ามาในช่องของผมแล้วดูแล้วชอบเนี่ยเราก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปกันด้วยนะครับแล้วก็ใครมีอะไรจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเราก็เม้นต์มาคุยกันได้เลยนะครับผมจังหวะนี้ก็ขอซื้อของช้อปปิ้งกันนิดหน่อยนะครับเราก็จะมาซื้อ ice wall แล้วก็ซื้อตาล่าสังหารยังไงล่ะทุกคน เพราะว่าผมเนี่ยเป็นพวกที่แบบถ้าไม่เจอคนนานเราจะทนไม่ไหวนะทุกคนจังหวะนี้ก็คือซื้อตาล่าสังหารแล้วคนนั้นเนี่ยกำลังจะชุบเพื่อนตัวเองอยู่นะครับด้วยวงเลยแต่ว่ายังไงเราก็ไปไม่ทันแล้วผมก็เลยชิลกินเห็ดก่อนเลยก็แล้วกันนะทุกคนคือตอนนี้เนี่ยเขาชุบเพื่อนตัวเองเสร็จไปแล้วอย่างเรียบร้อยนะครับอยู่ไหนวะทุกคนก็คืออยู่แถวป่าสีแดงนะครับเราก็จะวิ่งไปเลยทุกคนบอกเลยว่า เพื่อนของนายน่ะรอดไปแล้วใช่ไหมไรเนอร์แต่นายจะไม่รอดแล้วล่ะเพราะฉันมาแล้วโอเคทุกคนจังหวะนี้ก็รีบวิ่งไปเลยบอกเลยว่าคนนี้นี่คือเจอดีแน่ใครให้คุณชุบเพื่อนตัวเองเอาละครับผมจังหวะนี้เราก็จะวิ่งไปเลยด้วยความเร็วสูงของเราแล้วจะมาดูกันและตอนนี้ก็คือมีคนกำลังจะใช้ airdrop เฮ้ยเราเจอแล้วทุกคนไอ้นี่มันแต่งตัวคุ้นๆป่าวะทุกคนช่างมันเถอะจังหวะนี้ลูดหัวมันไปแล้วผมไม่รู้ว่ามันเป็นใครแต่ที่รู้คือเราจะฆ่ามันทันทีเลยนะครับผมนี่จังหวะนี้ก็คือเก็บ5แล้วยังมีคนนะครับเราต้องระวังแต่ก่อนอื่นขอดูของแต่ว่า ถ้าเราแบบคิดว่าคนอยู่ข้างบนเนี่ยค่อยเก็บของนะครับเพราะถ้าเกิดว่าคนอยู่ข้างล่างเนี่ยเฮ้ยมันมาแล้วทุกคนมันมาแล้วเดี๋ยวขอชิลก่อนแป๊บนึงนะโอเคจังหวะนี้ได้ปืนคืนแล้วเมื่อกี้เผลอสับปืนนะทุกคนจังหวะนี้ก็ยิงมันแล้วก็เฮ้ยทำไมมันลากไม่เข้าหัววะอ้าวย่อเราก็ย่อกลับแล้วยิงมาเลยสิครับ <laughs> นี่สไตล์ของ OniiChan Gaming นะครับคือการกวนประสาทอย่างนี้แหละทุกคนอันนี้คือตอนเล่นผมก็นั่งขำเหมือนกันนะครับทีแรกเนี่ยเขาแบบไม่มีทางสู้กับเราเขาน่าจะย่อให้เราเพื่อให้เรามาเป็นทีมกับเขางั้นเหรอแต่ฉันขอปฏิเสธ <laughs> เราก็เรียบร้อยยิงเขาจังหวะนี้ระยะไกลดาวหนึ่งนะครับแต่ว่าเขาตั้ง ice wall เพื่อชุบกันก็ไม่เป็นไรทุกคนข้างล่างก็มีตัวจากทิศซ้ายเนี่ยก็มีคนยิงมานะครับเราก็ต้องพิจารณาดีๆว่าจะเข้าไปเลยไหมเพราะถ้าเกิดว่าเข้าไปเนี่ยมีโอกาสตายสูงนะครับดูดีแบบมันอาจจะโดนลุมหนักนะแต่ว่าถ้าเราจิตใจเข้มแข็งพอเนี่ยเรากดเข้าไปได้เลยครับผมวิ่งมาเลยทุกคนจังหวะนี้ผมจะวิ่งขึ้นบนแล้วเตรียมไปใส่เลยนะครับผมนี่มาแล้วครับทุกคนผมมาแล้ว อยู่ไหนเอ่ยอ้าวไม่อยู่ในนี้เท่ากับว่าเขาน่าจะโดดลงไปข้างล่างแล้วแหละโอเคนี่ไงกำลังจะหนีอยู่พอดีเลยแล้วก็ยิงมันเข้าหัวทำไมไม่ตายวะทุกคนจังหวะนี้ดาวหนึ่งแล้วก็เฮ้ยใจเย็นใจเย็นตั้งไอ้วอลก่อนแป๊บนึงรายนี้นี่มันตึงว่ะเฮ้ยเกือบตายทุกคนบอกเลยว่าไอ้นี่มันของจริงว่ะทุกคนเพื่อนของมันนะกำลังจะนอนตายอยู่ข้างๆเฮ้ยข้างหลังก็มาทุกคนโอ้โหอะไรวะเนี่ยแป๊บนึงสิจังหวะนี้คือจังหวะโดนลุมทุกทิศนะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากก่อนอื่นขอซ้ำคิวกันก่อนเพื่อกูตายตอนนี้เนี่ยมันจะได้แบบมีคิวอ่ะทุกคนทีนี้คือขอวิ่งกลับเข้าบ้านไปเคลียร์กับไอ้ตัวเมื่อกี้ก่อนที่มันตุ๋ยผมนะทุกคนคือมึงกล้าดียังไงมาตุ๋ยกูฮะมานี่สิไอ้หนู จังหวะนี้คือขอคิดกันก่อนนะว่ายังไงดีขอซ่อมก่อนแล้วก็มาแบบวิ่งดูแถวนี้นะว่ามันยิงมาจากไหนวะทุกคนเมื่อกี้เราก็ต้องแบบสแกนรอบๆให้ดีนะครับเวลาเราเล่น 1-4 เราต้องมีสติมากๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเฮ้ย แล้วก็ขับมอไซค์หนีไปแล้วสินะไอ้กระจอกนี้ <laughs> โอเคไม่เป็นไรทุกคนจังหวะนี้คือคนเมื่อกี้เขาขับมอไซค์หนีไปแล้วอย่างที่เห็นได้นะครับผมทีนี้เราก็มาสนโฟกัสตรงนี้กันต่อเลย มาเราจะมาดูกันนะเราก็จะแบบวนอยู่ในบ้านบ้างอะไรบ้างนะครับทีนี้ก็คือเฮ้ยข้างหน้าปะข้างหน้าข้างหน้าทุกคนอย่างที่เห็นเลยนะครับคือเขาวิ่งไปข้างหน้าแล้วเราก็เตรียมเปิด scope ดูกันก่อนแป๊บหนึ่งนะแล้วเฮ้ยคุณจะมาตุ๋ยผมอย่างนี้ไม่ได้นะหัวแตกไปซะแล้วก็ซ้ำมันพอซ้ำมันเสร็จเนี่ยผมคิดว่าเราจะไม่พันยาตรงนี้นะครับเราจะพันยาในบ้านจะปลอดภัยกว่านะครับเพื่อแบบ ผมนั่งพันยากลางแจ้งแล้วโดนลูดหัวตายนี่ไม่เอานะทีนี้ก็คือจะมาเก็บของนิดหน่อยดูนะครับแต่ว่าอย่าหันหัวไปทางนั้นนะทุกคนเราก็ แบบมีสติไว้อะเผื่อแบบโดนยิงมาเราก็ต้องรีบตั้ง ice wall ให้ได้นะครับผมทีนี้ก็โอเคเลยเรามี8 kill กันแล้วนะครับผมในการเล่น 1-4 แรงใหญ่นะครับผมทีนี้ก็ข้างหน้ามีคนยิงไปเลยโอ้โห damage ระยะนี้ของสกานี่คือแบบ นี่ damage เหรอวะทุกคนหรือเศษเลขวะเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนคือของแต่งเรายังไม่ครบไงโอเคทีนี้ก็ไม่เป็นไรวิ่งไปต่อเลยเราก็จะแบบวิ่งชิวๆนั่นข้างหน้าคือมันยิงกันอยู่ใช่ไหมโอเคแล้วก็จะเปิด scope ยิงมันทำไมกัน damage มันถึงได้บูดอย่างนี้วะทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคจังหวะนี้คือเรามี8 kill แล้วก็มีผู้เล่นเหลืออีก18คนตอนนี้เนี่ยผมก็จะแบบเริ่มตื่นเต้นนิดหน่อยนะตอนที่ผมเล่นเพราะว่าแบบยังไงใครๆก็ตื่นเต้นเราแบบ 1-4 กำลังจะแบบสนุกเลยเราอยู่กลางเกมโอเคแล้วก็ไม่ต้องตื่นเต้นอะไรมากนะทุกคนและเราแบบเตรียมตัวสู้ต่อเลยตอนนี้คือวงกำลังจะไล่ผมผมจะขอยิงไอ้นี่ให้ตายก่อนเลยก็แล้วกันเนาะเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ไอ้นี่ down แล้วผมก็เสีย ice wall ไปลูกนึงเพื่อเป็นการป้องกันตัวเองแล้วเราก็จะซ้ำมันให้เรียบร้อยเผื่อโดนลัดทีนี้คืออย่าเพิ่งสนอย่างอื่นนะขอวิ่งเข้าวงก่อนเพราะเดี๋ยวเราอาจจะแบบตายได้แบบโดนดักวงเฮ้ยนอกวงก็มีคนทุกคนจังหวะนี้นอกจากผมก็มีคนอื่นด้วยแต่เขาอาจจะแบบสนชีวิตตัวเองมากกว่าวงอ่ะทุกคนคือเขาอาจจะแบบสนชีวิตเฮ้ยไอ้นั่นดีดไปแล้วทุกคนยิงมันเอาไม่โดนไม่เป็นไรทุกคนเมื่อกี้มันดีดต่อหน้าต่อตาผมเลยอ่ะไม่เป็นไรโอเคจังหวะนี้ด้านหลังตัวที่กำลังจะวิ่งเข้าวงอยู่ไหนวะทุกคนน่าจะอยู่หลัง ice wall แต่มันอาจจะแบบเสียชีวิตก็ได้นะทุกคนถ้ามันไม่รีบมานี่ไงมัน down แล้วทุกคนขอยิงซ้ำเอา kill กันก่อนเลยก็แล้วกันเอา อดได้เลยอ่ะทุกคนคือแบบกำลังจะซ้ำเอา kill เลยทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรอ้าวเมื่อกี้ผมเผลอกดสกายเลอร์ใส่ airdrop ทุกคนช่วงนี้ตาลายมากเลยอ่ะทุกคนเดี๋ยวนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคจังหวะนี้ยิงมันยิงมันเราก็ถอยไปก่อนแป๊บนึงเราต้องแบบมีสติมากๆในการเล่นเราต้องแบบ แบบคือเราต้องคิดให้ดีว่าเราจะเอายังไงในการเล่นนะทุกคนแบบเราต้องแบบมีสติว่าเราจะวิ่งไปข้างหน้าถอยไปข้างหลังจะวิ่งไปใส่หรือจะแบบถอยก่อนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนตอนนี้คือผมเห็นว่าแถวนี้ก็มีคนนะแล้วมันแบบกำลังจะยิงกันอยู่พอดีเลยผมก็คิดว่าจังหวะเด็ดมันต้องมาแล้วทุกคนได้เวลา และนี่แหละคือจังหวะที่เฟี้ยวสุดในวันนี้นะครับผมจะแบบเก็บมันเฮ้ยอย่าเพิ่งสิโอเคจังหวะนี้มาเลยนี่นะได้เวลาฮีโร่ลายที่1เรียบร้อยลายที่2เรียบร้อยลายที่3อยู่ไหนออกมาจากโคโนสิจ้ารายที่3เรียบร้อยครับผม3 kill ในระยะเวลาไม่ถึง10วิอ่ะทุกคนและจังหวะนี้เพื่อนเขาก็มาแล้วเราก็จะเอาให้หมดตี้เลยก็แล้วกันเรียบร้อยไหมทุกคนจังหวะนี้เฮ้ยเอาอ่ะเรียบร้อยครับผมหมดตี้ในระยะเวลาไม่ถึง30วิผมก็เก็บหมดตี้อ่ะทุกคนอันนี้แหละเขาเรียกว่าการหลอยหรือจะเรียกว่าการแจมนะครับผมบอกเลยว่าเป็น step ที่เฟี้ยวมากๆเลยนะครับผมเราก็ควรนำไปใช้ก็ดีนะทุกคน จังหวะนี้ก็คือพันยากันก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้น่ะเหลืออีก1ตี้เต็มๆแล้วก็ผมคนเดียวนะครับเราก็เฮ้ยนี่ไงรายที่1ของเราเรียบร้อยทุกคนจังหวะนี้รายที่1ดาวแล้วอย่างสวยงามนะครับทีนี้ก็รายที่2ดาวสวยงามโอเคเลยเราก็รีบซ้ำมันก่อนเรียบร้อย14 kill เดือดๆนะครับทีนี้ก็คือเหลืออีกแค่2คนนอกจากผมแล้วนะครับเราก็ต้องแบบมีสติเพราะนี่แหละคือจังหวะจบวงแล้วอ้าวเขายิงกันตายแล้วเท่ากับว่าน่าจะเจ็บนะทุกคนเราต้องรีบวิ่งไปใส่เลยเพราะว่าเมื่อกี้เขายิงกันตายแล้วว่าเราก็คือแบบมันเป็นโอกาสดีของเราเลยนะครับผมทีนี้ก็คือมาขอดูกันก่อนน่าจะอยู่หลังไอวอลนี้ชัวร์นี่ไงทุกคนอย่างที่เห็นเลยสกา3ชิปของผมพร้อมทุกอย่างพร้อมฉันน่ะเชื่อว่านายต้องทำได้นะเอเรนโอเคจังหวะนี้แหละเราก็ยิงไปเลยแล้วก็เรียบร้อย Booyah ครับผมกับการ 1-4 ในแรงใหญ่อย่างสวยงามนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปกันด้วยนะครับเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับเอาละไปแล้วบ๊ายบาย